ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเรา ฝากเธอช่วยกันกาย เบอร์ 2เบอร์นี้คนดีเลือกเป็นผู้ใหญ่เงินทองไม่มีมาให้ ตั้งใจอยากมาดูแล
มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมรับใช้และพัฒนาหมู่บ้านของเรา กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ 8 บ้านเขาเหรงที่เคารพรัก วันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น เป็นวันสำคัญที่ท่านจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง เพื่อเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ อยากเห็นบ้านเราพัฒนาก้าวไกล โปรดเลือกภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 อดีตสมาชิกอบต. 4 สมัย กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี มีความรู้ มีความสามารถ มีประสบการณ์การพัฒนาภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรงเบอร์ 2 พร้อมทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณภาพประกอบด้วย วัฒนาสังชุม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 8 ปี พร้อมด้วยเตือนใจโอบอ้อมหรือเล็ก จบการศึกษาระดับปวส การบัญชีสายวิชาบริหารธุรกิจ และอรุณบุญกรดหรือดำ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ พัฒนาชุมชน สร้างความสามัคคี ส่งเสริมการกีฬา สืบสานงานประเพณี ต่อต้านยาเสพติดคืองานของเราภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 พร้อมอาสาพัฒนาบ้านเราด้วยนโยบายที่เป็นรูปธรรมดังนี้ ด้านการส่งเสริมอาชีพ 1. จัดตั้งกองทุนเพื่อการลงทุนกลุ่มอาชีพต่างๆในหมู่บ้าน 2. ผลักดันอาชีพในหมู่บ้านเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด 3. จัดหาตลาดเพื่อแปรรูปผลไม้ตามฤดูกาลเพื่อเพิ่มรายได้ให้คนในหมู่บ้าน ด้านการเกษตรส่งเสริมให้มีการเรียนรู้และแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการทำการเกษตรเพื่อลดต้นทุนในการผลิต ด้านการสื่อสาร 1. จัดให้มีเสียงตามสายในหมู่บ้าน 2. จัดให้มีกลุ่ม Facebook LINE ของหมู่บ้านเพื่อใช้ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม 1. ผลักดันให้มีการจัดการขยะในหมู่บ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. จัดให้มีถังขยะทุกครัวเรือน ด้านวัฒนธรรมและประเพณี 1. จัดให้มีงานกิจกรรมในหมู่บ้านตามประเพณีเพื่อได้รักษาสืบทอดงานประเพณีต่อไป 2. ส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาดูแลวัด สถานศึกษาในหมู่บ้านของเราให้อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ด้านสุขภาพและผู้สูงอายุ 1. จัดให้มีเครื่องออกกำลังกายทุกชนิดที่ศูนย์หมู่บ้าน 2. จัดตั้งกองทุนดูแลผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ยากไร้ที่ยากจนไร้ที่พึ่งในหมู่บ้าน ด้านการกีฬาและยาเสพติด 1. จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ศูนย์หมู่บ้าน 2. จัดตั้งกองทุนสนับสนุนเด็กและเยาวชนที่สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน 3. จัดทำแผนงานในรูปแบบการต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจัง พัฒนาหมู่บ้าน สร้างความสามัคคี ส่งเสริมการกีฬา สืบสานประเพณี ต่อต้านยาเสพติด คืองานของเรา ภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เบอร์ 2ภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2รู้ทุกเรื่องที่มีปัญหา รู้ทุกอย่างในการแก้ไข รู้ทุกด้านในการพัฒนา เราจะก้าวไปด้วยกัน โปรดเลือกภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2ภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เบอร์ 2จริงใจ ซื่อสัตย์พัฒนาชุมชน ภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เบอร์ 2อย่าลืม อย่าลืม วันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น เข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรงคนใหม่ ภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เบอร์ 2ภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกบ้านเรามีโชคมีผู้ใหญ่รู้ใจเลือกเบอร์2คนนี้นั้นไง8 โมงเช้าช่วยกันออกไปเบอร์2จำไว้ ถึง3 โมงเย็น
ถึงก่อนทันเหตุการณ์ หากมีปัญหาในหมู่ 8 ท้องถิ่นเรา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์เข้าถึง เข้าใจ แก้ไขปัญหา มุ่งพัฒนาหมู่ 8 ของเราให้ก้าวหน้าไม่ล้าหลัง มีความรู้เข้าใจความต้องการของท้องถิ่น พบง่ายใช้คล่องต้องภูสิทธิ์เบอร์ 2 ภูสิทธิ์เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 จริงใจซื่อสัตย์มุ่งมั่นพัฒนาภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรง เบอร์ 2 อดีตสมาชิกอบต. 4 สมัยกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี มีความรู้มีความสามารถ มีประสบการณ์การพัฒนาภูสิทธิ์ หีดภุมรินทร์ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรง เบอร์ 2 พร้อมทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณภาพประกอบด้วย วัฒนาสังชุม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 8 ปี พร้อมด้วยเตือนใจโอบอ้อมหรือเล็ก จบการศึกษาระดับปวส การบัญชีสายวิชาบริหารธุรกิจ และอรุณบุญกรดหรือดำ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ พัฒนาชุมชน สร้างความสามัคคี ส่งเสริมการกีฬา สืบสานงานประเพณี ต่อต้านยาเสพติดคืองานของเรา ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2พร้อมอาสาพัฒนาบ้านเราด้วยนโยบายที่เป็นรูปธรรมดังนี้ ด้านการส่งเสริมอาชีพ 1. จัดตั้งกองทุนเพื่อการลงทุนกลุ่มอาชีพต่างๆในหมู่บ้าน 2. ผลักดันอาชีพในหมู่บ้านเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด 3. จัดหาตลาดเพื่อแปรรูปผลไม้ตามฤดูกาลเพื่อเพิ่มรายได้ให้คนในหมู่บ้าน ด้านการเกษตรส่งเสริมให้มีการเรียนรู้และแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการทำการเกษตรเพื่อลดต้นทุนในการผลิต ด้านการสื่อสาร 1. จัดให้มีเสียงตามสายในหมู่บ้าน 2. จัดให้มีกลุ่ม Facebook LINE ของหมู่บ้านเพื่อใช้ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม 1. ผลักดันให้มีการจัดการขยะในหมู่บ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. จัดให้มีถังขยะทุกครัวเรือน ด้านวัฒนธรรมและประเพณี 1. จัดให้มีงานกิจกรรมในหมู่บ้านตามประเพณีเพื่อได้รักษาสืบทอดงานประเพณีต่อไป 2. ส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาดูแลวัด สถานศึกษาในหมู่บ้านของเราให้อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ด้านสุขภาพและผู้สูงอายุ 1. จัดให้มีเครื่องออกกำลังกายทุกชนิดที่ศูนย์หมู่บ้าน 2. จัดตั้งกองทุนดูแลผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ยากไร้ที่ยากจนไร้ที่พึ่งในหมู่บ้าน ด้านการกีฬาและยาเสพติด 1. จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ศูนย์หมู่บ้าน 2. จัดตั้งกองทุนสนับสนุนเด็กและเยาวชนที่สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน 3. จัดทำแผนงานในรูปแบบการต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจัง พัฒนาหมู่บ้าน สร้างความสามัคคี ส่งเสริมการกีฬา สืบสานประเพณี ต่อต้านยาเสพติดคืองานของเรา ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2มีปัญหาในหมู่ 8 เรียกภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์ได้ทันที น้ำไม่ไหล ไฟไม่สว่าง ถนนหนทางไม่ดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ต้องเดินหน้ากล้าทำ นำความผาสุกสู่ชุมชนคนบ้านเรา หากพ่อแม่พี่น้องหมู่ 8 บ้านเขาเหรงไม่ลืม วันแห่งประชาธิปไตยในการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ วันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น เข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรงคนใหม่ ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
บ้านพี่เลือกผู้ใหญ่บ้าน ต้องช่วยกันออกไปคราวนี้ เลือกเบอร์2เบอร์สวยได้ทีมผู้ช่วยเป็นคนพื้นที่ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่มีเบอร์2คนดีช่วยกันเลือกไป
เบอร์2เบอร์2เบอร์2ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์จริงใจโปร่งใสใส่ใจทุกพื้นที่รู้วิธีพร้อมพัฒนาภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์2อดีตสมาชิกอบต.4 สมัยกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีมีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์การพัฒนาภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรงเบอร์ 2 พร้อมทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณภาพประกอบด้วยวัฒนาสังชุมจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 8 ปีพร้อมด้วยเตือนใจโอบอ้อมหรือเล็กจบการศึกษาระดับปวส.การบัญชีสายวิชาบริหารธุรกิจและอรุณบุญกรดหรือดำจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้พัฒนาชุมชนสร้างความสามัคคีส่งเสริมการกีฬาสืบสานงานประเพณีต่อต้านยาเสพติดคืองานของเราภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์2เบอร์2เบอร์2ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์2พร้อมอาสาพัฒนาบ้านเราด้วยนโยบายที่เป็นรูปธรรมดังนี้ด้านการส่งเสริมอาชีพ 1. จัดตั้งกองทุนเพื่อการลงทุนกลุ่มอาชีพต่างๆในหมู่บ้าน 2. ผลักดันอาชีพในหมู่บ้านเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด 3. จัดหาตลาดเพื่อแปรรูปผลไม้ตามฤดูกาลเพื่อเพิ่มรายได้ให้คนในหมู่บ้านด้านการเกษตรส่งเสริมให้มีการเรียนรู้และแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการทำการเกษตรเพื่อลดต้นทุนในการผลิตด้านการสื่อสาร 1. จัดให้มีเสียงตามสายในหมู่บ้าน 2. จัดให้มีกลุ่ม Facebook LINE ของหมู่บ้านเพื่อใช้ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม 1. ผลักดันให้มีการจัดการขยะในหมู่บ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. จัดให้มีถังขยะทุกครัวเรือนด้านวัฒนธรรมและประเพณี 1. จัดให้มีงานกิจกรรมในหมู่บ้านตามประเพณีเพื่อได้รักษาสืบทอดงานประเพณีต่อไป 2. ส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาดูแลวัดสถานศึกษาในหมู่บ้านของเราให้อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีด้านสุขภาพและผู้สูงอายุ 1. จัดให้มีเครื่องออกกำลังกายทุกชนิดที่ศูนย์หมู่บ้าน 2. จัดตั้งกองทุนดูแลผู้สูงอายุคนพิการและผู้ยากไร้ที่ยากจนไร้ที่พึ่งในหมู่บ้านด้านการกีฬาและยาเสพติด 1. จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ศูนย์หมู่บ้าน 2. จัดตั้งกองทุนสนับสนุนเด็กและเยาวชนที่สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน 3. จัดทำแผนงานในรูปแบบการต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจังพัฒนาหมู่บ้านสร้างความสามัคคีส่งเสริมการกีฬาสืบสานประเพณีต่อต้านยาเสพติดคืองานของเรา ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2รู้งานรู้หน้าที่มีพื้นฐานการพัฒนา โปรดพร้อมใจกันเข้าคูหาเลือกตั้ง เลือกภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์กาเบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2คนเก่ง คนดีมีความสามารถ ขออาสาพัฒนาบ้านเราในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรงคนใหม่ อย่าลืม อย่าลืม วันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น เข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านเขาเหรงคนใหม่ ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2ภูสิทธิ์หีดภุมรินทร์เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
ก็จะไปเลือกคนดีสักคนเราต้องมีเหตุผลนะช่วยกันเลือกไป เลือกผู้ใหญ่ไปช่วยกันเลือกคนทำงานและตั้งใจเลือกเขาไปเบอร์2ใช่เลยเลือกเบอร์2ช่วยกันจำไว้เลือกให้เป็นผู้ใหญ่นะทำงานเปิดเผยเลือกเบอร์2นะพวกเรา8 โมงเช้าไปเลือกเลยเพราะลงเอยทำงานรู้ใจ